EP 86 วันนี้ฉันจะแย่งให้ได้ ขณะนี้ฉินเอ้าตงถูกผู้คนเฝ้ามองลังเลอยู่สักพักยังไงใช้สติก็ ยังคงดีกว่าวู่วาม เขากล่าวอย่างโมโหว่าฉันยอมแพ้ ชิ ไอ้ขี้ขลาดตาขาว ช่างน่าอายจริงๆ แม่งขายขี้หน้าวะ ตอนนี้คำพูดด่าทอประชดประชันทำให้ฉินเอ้าตงเสียหน้า เขาเสียใจที่วันนี้ออกมาไม่งั้นก็คงไม่เสียหน้าขนาดนี้ ขายหน้าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ฉินเอ้าตงรู้สึกโมโหสุด หัน หน้าไปมองเย่เฉินยิ่งทำให้โมโหมากขึ้นไปอีก เขาอดกลั้นไม่ไหวจนต้องออกจากห้องรับรองไปเดินไปที่เย่ เฉินแล้วถาม ไอ้แซ่เย่แกตั้งใจทำร้ายฉันใช่ไหม เย่เฉินถือชาหอยทากมรกตฤดูใบไม้พออย่างเชื่องชาลิดื่มไป แล้วกล่าวไม่มีใครบังคับให้แกประมูลนะแกเองต่างหากที่อยาก แข่งกับฉันแพ้แล้วพานี่วะ ซ่งหวันถิงที่อยู่ข้างๆกล่าวอย่างสงบว่าคุณชายฉินกฎ ของการประมูลก็เป็นแบบนี้ต้องการที่จะเดิมพันสู้ไม่ได้ก็อย่า มา ฉินเอ้าตงโมโหต้องกัดฟันไว้แต่เขาก็ไม่กล้าทำผิดต่อซ่งหวันถิง ฝากไว้ก่อนฉินเอ้าตงใช้มือชี้ไปที่เย่เฉินอย่างโมโห แล้ว เดินกลับห้องรับรองอย่างเกรี้ยวกราด เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะส่ายหน้ามีลูกสิ้นเปลืองอย่างฉินเอ้าตง ตระกูลฉินอยากมีความสุขก็น่าจะยาก ทุกคนกำลังมองเย่เฉินรูดบัตรดำนั้นต่อไป ยังไงก็เป็นเงินของฉินกางตัวเองใช้เองก็ไม่รู้สึกอะไร พูดกลับกัน ถ้าฉินกางรู้ว่าตนใช้เงินไปมากขนาดนี้เพราะฉินเอ้าตงใช้ เงินสิ้นเปลืองของตระกูลฉินเขาจะรู้สึกอย่างไรกันนะ เกรงว่าต้องฆ่าฉินเอ้าตงให้ตายก่อนถึงจะหายแค้น น่าสนใจจริงๆ1 ชั่วโมงผ่านไปการประมูลกำลังจะถึงช่วงสุดท้าย ช่วงเวลานี้ฉินเอ้าตงไม่ได้เสนอราคาอาจเพราะถูกเย่เฉินอทำให้กลัวไปแล้ว ในขณะเดียวกันนี้พนักงานหลายคนใช้กำลังเข็นรถขึ้นบน เวทีบนรถวางของใหญ่มากไว้ เย่เฉินหยุดหายใจกระทันหันแล้วมองไปบนเวที เขารับรู้ได้ถึงจิตวิญญาณ และในเวลาเดียวกันนี้อาจารย์วีห้องรับรองข้างๆก็ตกใจ ตาสองข้างจ้องไปที่สิ่งนั้น คือสิ่งที่ล้ำค่า แต่เมื่อเปิดสิ่งของที่วางไว้หลังม่านแล้วนั้นทุกคนต่างมี สีหน้าที่ผิดหวัง เพราะในรถเข็นเป็นหินยักษ์ย้ายที่โสโครกบนหินเต็มไปด้วย สาหร่ายและหอยแห้งเต็มไปหมด ผู้คนด้านล่างเวทีต่างถกเถียงกันไม่เข้าใจว่าทำไมเจินเป่าเก๋ อานำหินโสโครกมาเป็นสิ่งของล้ำค่า ขณะนี้เป่าฟู่กุ้ยจึงเริ่มอธิบาย ขอทุกท่านอย่าเพิ่งหุนหันสิ่งล้ำค่านี้คือวงย่อยหอยมือ เสือ วงย่อยมือเสือนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในทะเลน้ำ ลึกรับรองแล้วว่ามีอายุกว่า100 ปีแต่หมดอายุขัยก็ได้แช่อยู่อีก พันกว่าปีบนเปลือกเป็นอักษรสวัสติกะที่เกิดขึ้นเองตาม ธรรมชาติมั่นใจว่าเป็นสิ่งล้ำค่าหนึ่งเดียวเท่านั้น พูดจบเขาสั่งให้ผู้หญิงเช็ดออกให้ทุกคนเห็น ที่แท้จะเห็นเป็นรอยมือมีสีแดงทองอำพันปรากฏอยู่แล้ว ยังมีตัวอักษรสวัสติกะแอบไว้งดงามอลังการ นี่ทำให้ในงานลุกฮือขึ้นมา ราคาระดับโลกของวงย่อยมือเสือจาก 30,000 ถึง 50,000 แล้วอายุของหอยเพียง 20 ถึง 100 ปีแต่วงย่อยหอยมือเสือ อายุครบ100 ปีไม่ง่ายเป็นของที่ล้ำค่าอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นคือมันได้หลับอยู่ในน้ำทะเลลึกกว่าพันปีมีสี แดงทองอร่ามแล้วยังมีตัวอักษรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอีก ด้วยความหมายที่แฝงอยู่ว่าเป็นหอยที่ล้ำค่าที่สุดของวง ย่อยหอยมือเสือ นี่เป็นเพียงราคาเริ่มต้นของวงย่อยมือเสือคือ9 ล้าน ผู้คอระต่างพากันประมูลราคาไม่นานราคาก็ขึ้นถึง12 ล้าน คนจำนวนไม่น้อยเริ่มถอยแต่ยังมีคนที่รู้คุณค่าของสิ่งของ ยังคงสู้ต่อไป ในขณะเดียวกันนี้เองอาจารย์วีได้ยืนขึ้นแล้วพูดเสียงดังว่า ฉันให้15 ล้าน พูดจบเขาหันหลังโบกให้กับทุกคนแล้วยิ้มเพื่อนๆทุก ท่านวันนี้ที่ผมมางานประมูลก็เพื่อวงย่อยมือเสือนี้ขอทุก ท่านได้โปรดให้เกียรติกันให้โอกาสผมเดี๋ยวผมจะมอบยันคุ้มกัน ให้เป็นของขวัญ คนที่อยู่ในงานส่วนใหญ่เป็นเจ้าของธุรกิจรู้ชื่อเสียงของ อาจารย์วีก็ไม่กล้าทำผิดอะไรต่อเขา ถ้าทำไม่ดีเขาอาจจะหาวิธีทำให้ครอบครัวคุณวุ่นวายก็ได้ นะ อีกอย่างให้ยันคุ้มกัน200,000ก็ถือว่าไม่ได้มาเสียเที่ยว แม้ หลายคนไม่พอแต่ก็ต้องอดกลั้นไว้ แม้เป่าฟู่กุ้ยดูภายนอกไม่พูดไม่จาแต่ในใจนี่รู้สึกไม่ดีเป็น อย่างมาก ความจริงการประมูลคือการอัพราคาให้สูงขึ้นแต่อาจารย์วี ถ้านี้ทำผิดกฎเสียอย่างนั้น ถ้าถูกเขาเอาไปในราคา15 ล้านตัวเองได้กำไรน้อยลง น้อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าที่ชื่อเสียถูกกระจายออกไปเจินเป่าเก๋อก็ จะได้รับความเสียหายอย่างมาก แต่เป่าฟู่กุ้ยรู้ฝีมือของอาจารย์วีคนนี้อยู่แนวหน้าไม่ควรทำ ผิดต่อเขาทำได้แค่คล้อยตามเท่านั้น อาจารย์วีรู้สึกพอใจอย่างมากตื่นเต้นจนแทบจะห้ามใจไว้ ไม่อยู่ เพื่อวงย่อยมือเสือเขาถึงขั้นยอมนั่งเครื่องมาเมืองจินหลิงด้วยความเหนื่อยยากสุดท้ายก็สำเร็จ ก็แค่15 ล้านแล้วไง เพียงแค่ของได้ของมายังไงก็ขายได้มูลค่ามากมายอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ในงานก็ไร้ซึ่งเสียงใดๆดูแล้ว อาจารย์วี ประมูลเองไม่มีใครกล้าให้ราคาอีกเลย นี่แหละเกียรติยศและศักดิ์ศรี ในประเทศมีใครกล้าไม่ให้เกียรติอาจารย์วีบ้าง ดูแล้วหอยวงย่อยหอยมือเสือนี้ตนได้ใช้เงินแค่15 ล้านซื้อได้ของดีมาแล้วล่ะ ในขณะเดียวกันนี้เสียงอันเรียบง่ายได้ดังขึ้นมา ฉันให้30 ล้าน เมื่อเสียงนี้ดังขึ้นงานทั้งงานก็เงียบสงัดลง สายตาของทุกคนมองไปที่ผู้เสนอราคาคนนั้นด้วยความ ประหลาดใจ เขาอีกแล้ว เป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาคนนั้นอีกแล้วที่มองแวบแรกก็ไม่มี ความพิเศษใดๆแต่ได้เสนอราคาไปถึง2 ครั้งกับฉินเอ้าตงจริง ทำให้ทุกคนจำเขาได้ ประเด็นคือเขาเสนอราคามหาศาลถึง2 ครั้งทั้ง2 ครั้งก็ ล้วนรูดบัตรมันช่างเจ๋งสุดๆไปเลย แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กนี้จะกล้าเสนอราคาแข่งกับ อาจารย์วี อาจารย์วีเห็นเขาในแวบแรกก็หน้านิ่งลง ตอนนี้ฉินเอ้าตงได้ยืนขึ้นขยี้ตาอย่างรุนแรง ซ่งหวันถิงก็คาดไม่ถึงว่าเย่เฉินจะเสนอราคาแข่งกับ อาจารย์วีได้ เธอเพียงแค่รู้ว่าเย่เฉินมีความสามารถในการดูของแท้แต่ ไม่รู้ว่าเย่เฉินมีสมบัติมากมายเท่าไหร่ เธออดคิดไม่ได้แม้ตัวเองยังไม่กล้าทำผิดต่ออาจารย์วีเลย เย่เฉินนี่ไม่กลัวอาจารย์วีจองล้างจองผลาญหรือไง เซียวฉางควรรู้สึกตัวจึงรีบรั้งเขาไว้เย่เฉินแกคิดจะทำ อะไรรีบนั่งลงเดี๋ยวนี้นะ พ่อผมรู้นะ เย่เฉินหันไปพูดอย่างเรียบง่ายแล้วเงยหน้าขึ้นด้วยสายตา เยือกเย็น เย่เฉินแกหมายความว่าไงอยากแย่งของอาจารย์วีฉิน เอาตรงถามอย่างเยือกเย็น เย่เฉินยิ้มแล้วกล่าวนี่คืองานประมูลไม่ว่าใครก็ประมูลได้ พูดว่าแย่งของคนอื่นได้ไงกันโตขนาดนี้ยังไม่รู้กฎกติกาอีก หรอ พูดจบเย่เฉินประชดประชันอีกครั้งแกน่ะอยู่นิ่งๆไปซะ อย่าพูดมากเพิ่งจะขายขี้หน้าไม่รู้สึกงามหน้าบ้างหรอไง เมื่อฉินเอ้าตงได้ยินคำพูดนี้ก็รู้สึกงามหน้าขึ้นมารีบนั่งลง อย่างรู้สึกผิดและไม่พูดอะไรอีกต่อไป อาจารย์วีหน้าตาเริ่มบูดบึ้งจ้องเย่เฉินด้วยสายตาอาฆาต แล้วกล่าวแกอีกแล้วรู้ไหมว่าฉันวีจิ้งหายเป็นใครยังกล้าแย่ง ของกับฉันอีก เย่เฉินดูแคลนแล้วถามผมไม่สนหรอกนะว่าคุณจะเป็นไอ้ บ้าไหนวันนี้ผมจะแย่งของกับคุณแล้วจะทำไม